สวัสดีค่ะ เช้ามาก็ทำกับข้าวกันนะคะ วันนี้จะมาทำกับข้าวแบบง่ายๆค่ะ เป็นแกงคั่วนะคะ แกงคั่วปลาทูสดค่ะ จะเคี่ยวกะทิก่อนนะคะ เคี่ยวกะทิให้ขึ้นมันก่อน พอกะทิแตกมันเราก็จะใส่พริกแกงนะคะ พริกแกงเผ็ดนะคะ จะผัดกับกะทิให้หอมก่อนนะคะ เริ่มหอมแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ น้ำเราก็กะตามปริมาณปลานะคะ ใส่ให้ท่วมตัวปลาพอดีหรือว่ามากกว่านิดหน่อยก็ได้ ใส่น้ำไว้แล้วก็จะรอให้เดือดก่อนแล้วค่อยปรุงรสนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่คน เพราะว่าปรุงรสเสร็จแล้วก็เราเอาปลาใส่เลย แล้วก็เราจะไม่คนนะคะ ปิดฝาไว้ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ใส่ผงชูรส แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ ใครไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ รอเดือดอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ ปลาทูสดจะหั่นครึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะได้กินง่ายๆค่ะ เวลาเราตักมากิน แล้วก็สุกไปด้วยค่ะ เดี๋ยวหาฝามาปิดไว้สักครู่นะคะ เพราะว่าสุกเร็วค่ะ ปลาทูสดนี่จะสุกเร็ว เดี๋ยวสักพักมาดูค่ะ แบบนี้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะโรยใบมะกรูดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือใบชะพลูนะคะ ใบชะพลูนี่ใส่ ถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะได้ ใส่เป็นใบก็ได้ค่ะ เพราะว่าโดนน้ำร้อนแล้วเดี๋ยวก็จะยุบไปนะคะ ยุบตัวลงค่ะ ใส่เยอะๆก็ได้ค่ะ อร่อย มีประโยชน์นะคะ ใส่เพิ่มไปอีกนิดนึงค่ะ ชอบกินมากเลย แกงคั่วใส่น้ำขลุกขลิกนะคะ จะออกรสชาติเผ็ดๆหน่อย หอมกลิ่นใบชะพลูค่ะ โรยพริกแดงเข้าไปนิดนึงนะคะ จะได้ดูน่ากินขึ้น เห็นไหมคะ แค่นี้ก็สุกแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยใส่จานได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าทิ้งไว้ปิดฝาไว้นี่ใบชะพลูเละแน่นอน วันนี้จะใส่แต่ใบชะพลูอย่างเดียวนะคะ ไม่ใส่ชะอม บางคนถ้าชอบชะอมก็เพิ่มชะอมเข้าไปได้นะคะ ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ